สนุกไหม สนุกไหม จ้าพี่น้องคะมาเล่นน้ำค่ะพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำค่ะวันนี้ สนุกไหมคะสนุกไหมคะ น้ำใสใสค่ะพี่น้อง อู้แบบบรรยากาศแบบดีแห้งค่ะพี่น้องคะผู้ใด ไหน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 น้องเอเชีย น้องเอเชียสนุกไหมคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เล็กซ่าพาจ๊วดค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาออกนอกสถานที่มารีวิวพี่น้องใกล้ๆกับบ้านเล็กอะค่ะเพราะว่ามันติดกันกับหลายพี่น้องพาพี่พาน้องมาเล่นน้ำค่ะมื้อนี้บ้านชะโนดค่ะหาดมโนภิรมย์ค่ะเพิ่นสิจัดงานสงกรานต์พี่น้องเล็กก็เลยพาพี่พาน้องมาเล่นน้ำค่ะ เบิ่งเลยค่ะเดี๋ยวเล็กพาไปเล่นน้ำเนาะค่ะ
กันน้ำเปล่าแล้วกันน้ำโค้กค่ะ
มันฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เลยพาเล็กเลยพาพี่พาน้องมาเล่นน้ำเนาะค่ะ อุ้ยฮ้อนคักเนี่ยค่ะพี่น้องคนก็ ช่วงบ่ายเนาะค่ะเล็กมาช่วงบ่ายๆคนก็ค่อนข้างแบบว่ายังบ่ทันหลายเนาะค่ะเพิ่นหาละเปิด บางคนเพิ่นก็อาจสิยังบ่ทันรู้เด้อค่ะว่าไอ้หาดชะโนดน่ะเปิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมาเล่นน้ำ
บ่ได้อยากมาเล่นใต้เจ้าเด้อ
เอ๋ วันนี้พาคนหล่อครับวันนี้พาคนหล่อมาเล่นน้ำไหนแบงค์เอ้ยโอ้
พาคนรอมาสวัสดีครับก่อนลูก แม่
ย
สวัสดีครับ
ค่ะเจ๊หน่อยค่ะเอามาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พาน้องแบงค์ค่ะน้องแบงค์เธอมาเล่นน้ำแต่ว่ามาหอนแล้วว่าญาติน้ำโค้งพี่น้องเอ้ย
เป็นอยู่
มาหน่อยค่ะ
เอาจุ่มน้ำจุ่มน้ำเอาจุ่มน้ำ
อ่ะ พูด
<laughs>
คุณนะ
ว้าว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 
มาน้ำอยู่หาใส่ขายาวแล้วกูก็ย่อม
อุ้ยพี่น้องแต่เกิดมาเพิ่นบ่เคยพ้อน้ำจักเทื่อ
พูดนะพูดนะพูด
คุณนะ โอ้ยดันเล็กเปียกเพิ่นละลูก ค่ะ
ถ่ายแบบบอลเบิ่งให้ถ่าย
อันนี้ป้าค่ะคือใครเอ่ยอันนี้คือเจ๊ตังค่ะเจ๊ตังวัดใหญ่ค่ะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะแล้วก็น้องมิวค่ะน้องมิวน้องมิวที่ไหนคะคุ้มที่ไหนคะน้องมิว
นาขน้องบัว
โอ้น้อง มิวค่ะเพิ่นคุ้มหน้าน้องบกเนี่ยค่ะเจมิวกับเจ๊ตังค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวล่ออาหารเนาะค่ะเล็กล่ออาหาร
เบิ่งแน่ผลเบิ่งเช้าหน่อยนะพูดนะพูด
ล่ออาหารเดี๋ยว สวัสดีค่ะก่อน กิกกี้สวัสดีค่ะก่อนไหนอ้วนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ อ่ะบอกน้าเล็กก่อนว่าสนุกไหมสนุกสนุกอยากมาอีกไหม งั้นน้าเล็กไม่พามานะจะมาอีกไหมคะ มาอีกโอ้ค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศนาน่าค่ะสวัสดีค่ะ นะนาน่ามาแต่เช้าพุ่นเด้อค่ะบ่ท่าเลยค่ะนาน่า นาน่ามาจอง หม่องนั่งก่อนหมู่ค่ะย่านบ่ได้นั่ง
ย่านไม่ได้นางค่ะ
ค่ะนะคะ ทีมงาน โอ้ยพี่น้อง น้ำกะบ่ลึกเด้อค่ะเพราะว่าเป็นนั่นฤดูน้ำลงค่ะพี่น้องน้ำบ่ลึกพอดีเล่นนะคะพี่น้องคะ บ่อันตรายพร้อมค่ะ
ใหญ่แล้ว3-4 ขวบก็มาทางพี่เบิดแล้วบอกไปที่ว่าไปหาทาง
แบงค์ค่ะ น้องแบงค์
แบงค์น้องแบงค์ครับแบงค์ครับ แบงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะตบมือแปะๆก่อนตบแปะ
ตบมือแปะแปะ
อ่ะตบมือแปะๆ
ตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ
อ่ะตบ น้องแบงค์ครับอ่ะตบมือแปะๆให้นาเล็กดูก่อน
สวัสดีครับเร็ว
แล้ว
เห็นขายแล้วนึกว่า
แบงค์ครับ
หัวจุเขา เนาะ มันบานเนาะ อุ่นนะ อุ่นปะ ขาวกันไป ทำไมเอี่ยมเหมือน
พี่น้องคะบรรยากาศบรรยากาศเป็นตะคักค่ะพี่น้อง ผู้ใดก็อยู่ใกล้ๆเนาะค่ะมาเล่นได้เด้อค่ะพี่น้องฮ้อนๆไข่ฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องอุ้ยบรรยากาศคักน้ำค่ะบ่ลึกค่ะพี่น้องค่ะเล่นก็บ่อันตรายค่ะเพราะว่าเพิ่นสิมีอันนั้นเนาะค่ะ เพิ่นสิมีเส้นพี่น้องเพิ่นสิมีเส้นแล้วก็มีธงสีแดงเนาะค่ะก็คือเฮา ก็คือเพิ่นสิบ่ให้เฮาออกไปเลยธงสีแดงเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าให้เล่นในระยะที่เพิ่นนั้น ไอ้กำหนดไว้เนาะค่ะมันก็สิบ่อันตรายค่ะพี่น้องคะ หาดชะโนดค่ะพี่น้อง หาดชะโนดหรือหาดมโนรมเนาะค่ะ ไอ ของอำเภอหวาดใหญ่ค่ะจังหวัดมุกดาหารเด้อค่ะพี่น้องคะมาเล่นได้น้ำใสใสค่ะพี่น้อง น้ำแบบใสแห้งค่ะ น้ำใสแห้งแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวมันดีซีอิ๊วอ่ะเดี๋ยวกูนี่
ค่ ก็สิมีไอ้ banana boat เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เจ็ตสกีค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นคล้ายๆพัทยาน้อยเนาะค่ะ อากาศดีค่ะบ่ร้อน ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะพากันมาเล่นน้ำพี่น้องค่ะ ก็จะมากันนะคะ น้องมิ้วนะคะ กับสตางค์ค่ะ มาเล่นน้ำ ไปจะเล่นตรงไหน เล่นตรงไหน ฮะ มี banana boat นำค่ะพี่น้องค่ะ บ่แต่ว่าอัน
ให้แต่โตเทป
โอ้ยสิมา
พี่น้องจ้าเมนูแรกค่ะ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นมาก่อนหมู่ค่ะ พี่น้องหิวข้าว มาซิมเบิ่งเด้อค่ะ ลูกชิ้น หาดชะโนดค่ะ
กับแจวที่แซ่แล้วคือเฮ็ดมากก็ดี
ชิมลูกชิ้นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวแห้งค่ะ
บ่กัดมะม่วง นี่ก็เป็นหน่วย
แต่ก่อนมันไหลอย่าง เดี๋ยวนี้มันน้ำลายอะตะกล่องมันน้ำลายไหลเหรอ
บ่แม่นอันอื่นนะคะฮ้อน พี่น้องพี่น้อง เด็ดพี่น้องต้องมาลองนะคะเผาค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ใช่ ตอนจ้ะแก้วแดง มีหลายหน่วย
ค่ะ ปลาเผาค่ะพี่น้องเมี่ยงปลาเผา ค่ะ
เอาขึ้นมาดังในไหมมึงนะ
เดี๋ยวเล็กซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะมันเพิ่นมีน้ำจิ้มสองแบบเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมีแบบ
ตากไว้ให้นั่นหน่อย
หวานเนาะค่ะแล้วก็แบบ
ไม่ตากไว้
เปรี้ยวหวานเนาะค่ะโอเคค่ะแบบเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวเล็กสิจิ้มแบบเปรี้ยวหวานก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เล็กสิจิ้มแบบเปรี้ยวหวานก่อนพี่น้อง เป่าก่อนค่ะพี่น้องมันร้อน
บ่แม่นบ่ได้เอาให้นี่หน่อยๆ
อืม
ลูกเขา ว่าไงกูโตที่สุด บ่ได้อันนั้น
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตำหยังนะ
ตำซั่ว
ตำบ่แม่นตำปลาตำปลาค่ะพี่น้องว้าโต
ตำปลา นี่
อันนี้เป็นข้าวผัดทะเลค่ะพี่น้อง
กินแซ่บยัง
เพราะว่า ผัดน้ำโค้งบ่ว่า
ข้าวผัดทะเลค่ะพี่น้องแต่ว่านั่งกินอยู่น้ำโขงเนาะค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ตำปลาพี่น้อง ตำปลาแต่ว่านั่งกินอยู่น้ำโขงเนาะค่ะ ตำปลาค่ะพี่น้องแต่ว่านั่งกินน้ำโขงเนาะค่ะมื้อนี้ ไปหอยพี่น้อง เป็นตาแซ่บ
นี่เอาน้ำจิ้มมาใกล้ๆ
หัวหอย
กินแล้วมาเลี้ยเบิ่งว่า
แจ็คพอต
ไหลไปทางใดบุ่มเมื่อแล้ว
ผูไว้ผูไว้
เรื่องเลยเพราะว่ามันจะไปเพราะมัน
เด็ดแห้งอะไรค่ะพี่น้องค่ะ หอยหอยหอยพี่น้องหอย หัวใหญ่ๆ
กินเป็นมึงเนี่ย ฮะ
คนกินอันนั้นก๋วยเตี๋ยวหมูว่า
ฮะ
พี่น้องคะต่อด้วย ข้าวผัดทะเลค่ะ
ผัดน้ำโขง
พี่น้องคะ จานบักใหญ่ค่ะ
อ่านมาไม่ไหว
ฮ้อนพี่น้อง
แตกแล้วคือไม่ลุกขึ้นจิ้มแล้ว แต่ว่าลมมันออกมาจากเฝ้าเบิ่ง ลมมันออก
ค่ะ
โอ้เบาน้อยหนึ่งเนี่ยเกิด บักอันนี้กระปูอ่ะ
ยำเล็บมือนางค่ะพี่น้องคะ
ไปกับบ้านมาไป ไปมา
ยำเห็ดค่ะพี่น้อง ยำเห็ดหูหนูขาวค่ะ
ตั้งตีนไม่นะมันควัดเอาอ้าปากรับโลดเอาตีนควัดปั๊บอ้าปากปั๊บ
มะม่วงผสมเลย มะม่วงแบบเปรี้ยว
ไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่เลยนะคะ
อันนี้คำใหญ่ๆหน่อยนะคะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
อร่อยมากเลยค่ะ
ดูคำใหญ่ๆหน่อยนะคะจะกินให้ดู
อันน้องแบงค์ครับน้องแบงค์ก็ อัน
กินอย่างเดียว
น้องแบงค์นี่ก็บ่หิวข้าวเลยเนาะครับ บ่หิวนะคะ
อันนี้แหละเขาเรียกหิวอะไรเนี่ยคำใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้ป้าค่ะป้า
อันนี้เขาเรียกหิวอะไรดูนะดูนะจะกินให้อร่อย
เดี๋ยว ป้าสิเฮ็ดหยังอะนะมันสิออกทางเขียวว่องเด้ล่ะ
<laughs>
มันสิออกทางเขียวว่องอะ
โอ้ ยโอ้ยฉันไม่อยากเลยเด้เบิ้ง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 เอ้ดู
หนึ่งสองสาม
เออโอ้ยออกทางเขียวว่องเบิดพี่น้องเออ แซ่บบ่น้องเมียว
เลี้ยงโบสบ่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
มาจะคนมื้อนี่
1 2 3 4 5 6
ไหน
ประมาณ8 คน
ไหนพาผู้บ่าวมาเปิดตัวบ่
บ่มีบ่มี
แม่นบ่ บานาน่าโบ๊ทออกแล้วค่ะพี่น้องคะไปละเท่ละค่ะ น้องเมียวเขาไปเล่นบานาน่าโบ๊ทบ่
เล่นเล่นเล่น
สักคนวะ
เอาอ่ะกลัว
6 คนบ่มันต้องขึ้นสักคน
นอน
บานาน่าโบ๊ท
เขาเล่น6 คน
ดอก
5 คนก็จะ
มึงไปได้เป็นอยู่บ่
เนาะมันก็มีเสือซูชิให้ใส่หรอวะ
มีหนูเคยเล่นอยู่ข้างหนึ่ง
บ่มีเจ้าจะไปเล่นได้
พี่น้อง
บอกเขาเท
บานาน่าโบ๊ทพี่น้องออกแล้วค่ะ เที่ยกันแล้วค่ะพี่น้อง
แบบพัก
อุ้ยอยากเล่นค่ะพี่น้องแต่ว่ามาบ่ครบทีมงานเนาะค่ะถ้าว่ามันบ่ครบ5 หรือ 6 คนเพิ่นสิบ่ออกนะคะเที่ยวนึง ผู้ใดอยากมาเล่นหาดชะโนดพี่น้อง ส่วนเล็กใดเด้อเล็กบ้านเล็กไกลๆค่ะ
เอาเงินให้น้องเท
ส่วนเล็กใดค่ะพี่น้องคะมาเที่ยวเป็นเพื่อนได้เนาะค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อะไรนานา
นานา
นานาคืออะไร
นานาไม่ได้เข้ากล้องนะคะวันนี้
ฮะ
หาดชะโนด
เดี๋ยวจะเอาใส่ข่อยเท่านี้
เอาเล่นเล่นเดี๋ยวพากลับนะคะเด็ก
เดี๋ยวคนกันนะ
ๆจ้า เด็กๆกลับตอนไหนคะเด็กๆตัวนี้
ค่ะจังหน่อยค่ะ
ไหน
มาได้มาได้มาได้
อุ้ย
ปล่อยมันอยู่
ว้าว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 
อุ้ยน้องแบง
ว้าว
อุ้ย น้องแบงคือดีเทละลูกนะ
เอาโดดครับ
อาชี
โดดขา
พี่ว่านพี่ว่าน
ให้น้อง
ว่าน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 
แบงค์ถ่ายรูปแบงค์ถ่าย
ถ่ายรูปเร็ว
ว่าน
สนุกค่ะหนูทำส้มตำ
เอาหนูดำส้มตำว่าซานไอ้น้องพิงกี้ล่ะสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกไหมถ้าไม่สนุกนะเล็กไม่พามาเด้
อาหารนะคะบอก
พาจะมาไหม มาไหม ไหนไหน นับ ตาเอ๋อ้วน สนุกไหม สนุกไหม จ้าพี่น้องคะมาเล่นน้ำค่ะพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำค่ะวันนี้ สนุกไหมครับสนุกไหมคะ น้ำใสใสค่ะพี่น้อง แบบบรรยากาศแบบดีแห้งค่ะพี่น้องคะผู้ใด ไหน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 น้องเอเชีย น้องเอเชียสนุกไหมคะ
สนุก
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
กินน้ำทะเลไปหลายอึกกินน้ำโค้กไปหลายอึก
พาลูกพาหลานมาเล่นพี่น้องม่วนคักค่ะน้ำก็ใสคนกับหลายค่ะพี่น้องผู้ใดได้มาเล่นอย่าลืมนะคะมาเล่น ทักไออำเภอหวัดไงค่ะบ้านชะโนดค่ะ ค่ะมื้อนี้เล็กสีได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวเล็กสิพามารีวิวใหม่นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เล็กลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะสวัสดี